โครงการพัฒนาศักยภาพด้านการประมงแก่วิทยาลัยกสิกรรมและป่าไม้แขวงจำปาสัก สปป.ลาว เป็นโครงการที่ได้รับงบประมาณจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงต่างประเทศ หรือชื่อย่อว่าไทก้านะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้งบประมาณในการทำโครงการพัฒนาต่างๆในหลายประเทศนะคะ รวมทั้งประเทศสปป.ลาวด้วย โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่พัฒนาศักยภาพบุคลากรนะคะของอาจารย์วิทยาลัยกสิกรรมและป่าไม้จำปาสัก เพื่อให้มีทักษะทางด้านการประมงนะคะ เพื่อที่จะสามารถดำเนินการเรียนการสอนนะคะ หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงสาขาประมงได้นะคะ นอกจากการพัฒนาบุคลากรแล้วนะคะ ก็มีการพัฒนาทางด้าน สิ่งสนับสนุนการเรียนการสอน ซึ่งได้แก่ศูนย์เรียนรู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่เรา อยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งมีอุปกรณ์และนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับอาจารย์นะคะและนักศึกษานะคะเพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากการ สิ่งสนับสนุนการเรียนการสอนที่เป็นโรงโรงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะบ่อด้านด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วนะคะยังมีการสนับสนุนอุปกรณ์นะคะในห้องปฏิบัติการทางด้านโรคสัตว์น้ำทางด้านคุณภาพน้ำเพื่อให้บุคลากรที่นะคะจบการศึกษาประกาศนีย์ประกาศนียบัตรชั้นสูงสาขาประมงที่นี่นะคะสามารถที่จะออกไปทำงานเพื่อพัฒนาด้านการประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของแขวงจำปาสักได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นอกจากการ สนับสนุนสิ่งการเรียนการสอนและพัฒนาบุคลากรแล้วนะคะก็ยังมีการสนับสนุนการผลิตสื่อการสอนทางด้านประมงนะคะซึ่งอาจารย์ทุกท่านที่เป็นอาจารย์สาขาประมงที่นี่ก็ได้ไปอบรมที่คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในสาขาประมงนะคะเพื่อที่จะสามารถมาสอนทางด้านภาควิชาการนะคะแล้วก็ทางด้านปฏิบัติให้นักศึกษาที่นี่นะคะจบออกไปเป็นเป็น บัณฑิตทางด้านสาขาประมงที่มีคุณภาพนะคะอาจารย์ก็จะผลิตสื่อการสอนที่เป็นฉบับภาษาลาวนะคะในในสิบห้ารายวิชาด้วยกันนะคะ นอกจากนี้นะคะอาจารย์ที่นี่ยังได้รับทุนการศึกษาภายใต้โครงการนะคะไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสองทุนนะคะซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะได้แก่อาจารย์วีรกรและก็อาจารย์พรสวรรค์ก็จบการศึกษาในระดับปริญญาโทเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับมาทำงานที่นี่นะคะปัจจุบันนี้นะคะโครงการนี้นะคะทางตัวแทนรัฐบาลไทยก็ได้มอบส่งมอบศูนย์เรียนรู้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแห่งนี้นะคะให้กับรัฐบาลตัวแทนรัฐบาลสปป.ลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแล้วปัจจุบันนะคะ หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงสาขาประมงที่นี่ก็มีบัณฑิตที่จบออกไปแล้วสองรุ่นด้วยกันนะคะก็มีการทำงานนะคะโดยการประกอบอาชีพทางด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะแล้วก็ทำงานในหน่วยราชการต่างๆนะคะทางด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ นอกจากนี้นะคะ ภายใต้โครงการนะคะทางไทก้าหรือว่ากรมความร่วมมือระหว่างประเทศก็ยังสนับสนุนให้อาสาสมัครเพื่อนไทยนะคะมาปฏิบัติงานนะคะที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้แล้วก็ที่วิทยาลัยนะคะในฐานะเป็นครูผู้ช่วยสอนนะคะเพื่อช่วยนักสอนในภาคปฏิบัตินะคะเพื่อช่วยอาจารย์ที่นี่สอนภาคปฏิบัติแล้วก็พาน้องๆนะคะทำกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะกิจกรรมทางด้านวิชาการทางด้านประมงนะคะหรือว่ากิจกรรมทางด้านวัฒนธรรมนะคะของของทั้งสองประเทศค่ะ
ເຈົ້າ ສະບາຍດີເນາະ ເຈົ້າ ອັນພາຍຫຼັງທີ່ວ່າໄດ້ມີການຮ່ວມມືກັບໂຄງການໄທກະ ຫຼືເອີ້ນວ່າກົມການຮ່ວມມືລະຫວ່າງປະເທດເນາະ ໃນຕົ້ນປີ ສອງພັນສິບເຈັດ ຫາ ຊາວສອງ ຢູ່ໃນທີ່ນັ້ນເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ທາງໂຄງການເພິ່ນກໍໄດ້ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນທຶນໃນການໄປຝຶກອົບຮົມ ໂດຍສະເພາະແມ່ນອ່າຄູອາຈານເຮົາສາຂາປະມົງ ຄວາມຮູ້ທີ່ໄດ້ຈາກອາຈານທີ່ໄດ້ຖ່າຍທອດໃຫ້ຫັ້ນ ມານຳໃຊ້ເຂົ້າໃນການຮຽນການສອນໃຫ້ກັບນັກສຶກສາ ໂດຍສະເພາະແລ້ວກໍແມ່ນອ່າໃນພາກປະຕິບັດຕົວຈິງເນາະ ຕິດພັນກັບການຮຽນການສອນຢູ່ໃນວິທະຍາໄລເຮົາຫັ້ນ ເຊັ່ນວ່າປັດຈຸບັນທຶນການສຶກສາອ່າທີ່ເພິ່ນໄດ້ທາງໂຄງການໄດ້ສະໜັບສະໜູນກໍຄືໄດ້ອ່າໃຫ້ທຶນໃຫ້ກັບການພັດທະນາບຸກຄະລາກອນຂອງສາຂາປະມົງເຮົາສອງທ່ານທີ່ວ່າໄປອ່າຮຽນຕໍ່ປະລິນຍາໂທຢູ່ ມ.ອຸບົນ ໂດຍສະເພາະແມ່ນສາຂາປະມົງ ປັດຈຸບັນກໍໄດ້ສຳເລັດການສຶກສາມາແລ້ວ ກໍໄດ້ມາສັງກັດຢູ່ໃນຄະນະປະມົງພວກເຮົາເນາະ ຊຶ່ງວ່າອ່າປັດຈຸບັນນີ້ຄະນະປະມົງຂອງເຮົາກໍມີຄວາມສະດວກຫຼາຍຢ່າງເນາະ ຫຼາຍຢ່າງກໍຍ້ອນການສະໜັບສະໜູນຂອງໂຄງການ ເພາະສະນັ້ນຂ້າພະເຈົ້າເອງໃນນາມຫົວໜ້າຄະນະວິຊາປະມົງເນາະ ຮັບຜິດຊອບອ່າຢູ່ທີ່ນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍຮູ້ສຶກດີໃຈຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າໄດ້ຮັບທຶນສະໜັບສະໜູນຈາກໂຄງການໄທກາຫັ້ນ ໂດຍສະເພາະແລ້ວກໍແມ່ນການພັດທະນາຂີດຄວາມສາມາດຂອງຄູອາຈານຢູ່ໃນສາຂາປະມົງເຮົາ ພາຍຫຼັງທີ່ວ່າໄດ້ມີການໄປຝຶກອົບຮົມມາຢູ່ໃນ ສິບເຈັດ ຄັ້ງທີ່ຜ່ານມານັ້ນເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ນຳເອົາຄວາມຮູ້ທີ່ເປັນປະໂຫຍດທີ່ທາງອາຈານຈາກ ມ.ອຸບົນໄດ້ຖ່າຍທອດໃຫ້ໃນເລື່ອງຂອງການອ່າສິສອນເນາະ ຫຼືການສົ່ງຄວາມຮູ້ໃຫ້ກັບນັກສຶກສາ ເຮົາກໍນຳເອົາມາພັດທະນາຢູ່ໃນວິທະຍາໄລເຮົານີ້ໃຫ້ເກີດປະໂຫຍດສູງສຸດກໍຄືອ່າການຂຶ້ນຫ້ອງສິສອນ ແລະສົ່ງຄວາມຮູ້ອັນເປັນປະໂຫຍດ ອັນທີສອງກໍແມ່ນຕິດພັນກັບການຮຽນການສອນ ກໍຄືນຳພານັກສຶກສາເຮັດພາກປະຕິບັດຢູ່ໃນຫຼາຍຫົວຂໍ້ ໂດຍສະເພາະກໍແມ່ນອ່າການປະສົມພັນປາ ປະສົມພັນກົບ ນອກຈາກນັ້ນກໍຍັງມີການອ່າອັນລ້ຽງ แหนแดงเนาะ กิจกรรมການລ້ຽງແໜແດງ ແລະ ກິດຈະກຳການລ້ຽງປາສວຍງາມ ແລະກໍເຮົາຍັງມີການລ້ຽງປາໄຫຼອີກເນາະ ແລະກໍຍັງມີການປະສົມພັນ ອ່າ ປາຫຼາກຫຼາຍຊະນິດທີ່ວ່າເປັນບົດຮຽນໃຫ້ກັບນັກສຶກສາ ທີ່ສາມາດນຳໃຊ້ເອົາຄວາມຮູ້ທີ່ທາງຄູອາຈານໄດ້ຖ່າຍທອດໃຫ້ໄປນຳໃຊ້ໃຫ້ເກີດປະໂຫຍດສູງສຸດ
ກ່ອນຊິໄດ້ຈົບມາຈາກມະຫາວິທະຍາໄລອຸບົນລາຊະທານີເນາະ ກ່ອນອື່ນໝົດຂ້າພະເຈົ້າກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈນຳທາງມະຫາວິທະຍາໄລອຸບົນລາຊະທານີ ໂດຍສະເພາະອາຈານຢູ່ສາຂາກະເສດສາດ ຂ້າພະເຈົ້າພາກພູມໃຈທີ່ສຸດກໍຄືໄດ້ບົດຮຽນອັນໃໝ່ໆເນາະ ອັນໃໝ່ໆບໍ່ວ່າດ້ານປະຕິບັດຕົວຈິງ ຫຼືວ່າດ້ານທິດສະດີ ຈາກນັ້ນຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຈົບການສຶກສາມາ ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ມາ ອ່າ ປະຈຳການຢູ່ທີ່ວິທະຍາໄລກະສິກຳແລະປ່າໄມ້ຈຳປາສັກນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ນຳເອົາບົດຮຽນຫຼືວ່າຄວາມຮູ້ທີ່ໄດ້ໄປຮຽນມາ ສາມ ປີ ໂດຍສະເພາະຂ້າພະເຈົ້າເອງເນາະໃນການເພາະລ້ຽງເນາະ ການປະສົມພັນ ຫຼືວ່າຫຼັກການລ້ຽງປາຕ່າງໆ ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ຖ່າຍທອດໃຫ້ນັກສຶກສາ ໂດຍສະເພາະຢູ່ໃນວິຊາການປະສົມພັນສັດນ້ຳກໍແມ່ນໄດ້ຮຽນ ຫົກ ສາຂາທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຖ່າຍທອດຫັ້ນເນາະ
ສະຖານທີ່ນີ້ແມ່ນໄດ້ຮັບໂຄງການສະໜັບສະໜູນພາຍໃຕ້ໂຄງການການຮ່ວມມືລະຫວ່າງປະເທດເນາະ ຫຼືວ່າຫຍໍ້ແມ່ນໄທກາ ເພິ່ນໃຫ້ສະໜັບສະໜູນເປັນອາຄານສະຖານທີ່ເປັນພື້ນຖານໂຄງລ່າງໃນການ ອັນນ່າ ສອນປະຕິບັດຕົວຈິງ ເປັນໂຄງສ້າງຂອງໂຮງເພາະລ້ຽງ ໄດ້ໃຊ້ປະໂຫຍດໄດ້ຫຼາຍທີ່ສຸດ ພາຍຫຼັງການໄດ້ຮັບ ອັນນ່າ ທຶນສະໜັບສະໜູນ ແລ້ວກໍກໍ່ສ້າງພື້ນຖານໂຄງລ່າງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ພາຍໃຕ້ການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດນັ້ນເນາະ ໄດ້ນຳໃຊ້ເອົາອົງຄວາມຮູ້ ຫຼັງຈາກການໄດ້ໄປຍົກລະດັບໃນອັນນັ້ນວຸດ ປ.ໂທ ເນາະ ສຳລັບສອງຄົນຂອງຂ້າພະເຈົ້ານີ້ແມ່ນ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภดาอัคเนศนะคะ เอ่อ ตอนนี้ก็เป็นอาสาสมัครเพื่อนไทยค่ะ ปฏิบัติงานอยู่ที่วิทยาลัยกสิกรรมและป่าไม้จำปาสักค่ะ สปป.ลาว เป็นศิษย์เก่าม.อุบลค่ะ คณะเกษตรศาสตร์สาขาประมงค่ะ มาที่นี่ก็มาเป็นอาสาสมัครค่ะ มาเป็นครูผู้ครูผู้ช่วยสอนค่ะ แล้วก็พานักศึกษาทำกิจกรรมที่นี่ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่เราได้นำความรู้ที่เราเรียนมาจากคณะเกษตรศาสตร์สาขาประมงนะคะ ได้มาเอ่อให้น้องๆที่นี่ได้เรียนรู้เหมือนกันค่ะ